วันนี้ใส่เสื้อสีดำเหมือนแม่เลยอ่ะ มันสวย อยู่ที่สีแม่
เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ ซ้อมเต้นพร้อมค่ะทำไมเหงื่อดูเยอะก็เหงื่อมึงดูเยอะกว่ากูอ่ะคนคนตี้ซ้อมอยู่นะคะ
เบิร์นค่ะเบิร์นค่ะ
นี่เออ เอออาจารย์จ้า เป็นไงคะ
ไม่มีอะไรค่ะออกกำลังกาย
ไหน
แล้วตี้เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้พายเรือ ทุกคนเลือกหมอก
มันมีหลายสาขา มันลงรูปหลายสาขารวมกัน
ดีมเป็นไรคะ
หันมามองค่ะว่าคุยอะไรกัน
หยงบอกกูว่า อันนี้น่ารักมากพี่ตี้มีกิมมิคข้างบนด้วย
เนี่ยเวลาสมมติเราจะถ่ายรูปใช่ไหมอย่างน้อยอะมีมุมนี้
กูบอกเลยว่า
โทษนะ มึงได้แบบเปอร์เซ็นต์อะไรจากแบบที่แบบ
จริงๆหยงทำงานที่ทำงานที่ชาแนลนะจ๊ะ
คะไหนขอดูของ
กลับมาถึงบ้านนะคะ ไม่สนใจกันเลย ยกเว้นมีอาหาร นี่พอมีอาหารถึงออกมา แต่พอไม่มีอาหารไม่ออกมาหาพ่อเลย ไม่รักกันแล้วเหรอจ๊ะหืม